ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอนพอดแคสต์ Open a book, open the world, and open your dreams.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านโลกก่อนนอนพอดแคสต์ครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าคุณไม่สามารถเดินทางไปที่ไหนได้ตามใจชอบ ไม่สามารถพูดในสิ่งที่คุณคิด ไม่สามารถเลือกอาชีพที่คุณรัก หรือแม้แต่เลือกหนังสือที่จะอ่าน คุณจะรู้สึกอย่างไร สำหรับเรามากคนเสรีภาพเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่เกิด จนบางทีเราลืมไปว่ามันมีค่ามากแค่ไหน แต่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต 35 ปีแรกโดยไม่มีเสรีภาพเหล่านี้ แล้วอีก 35 ปีถัดมาในการปกป้องมัน เธอรู้ดีว่าเสรีภาพมีค่ามากแค่ไหน และเปราะบางแค่ไหน คืนนี้เราจะได้พบกับ Angela Merkel ผู้หญิงที่เติบโตในเยอรมนีตะวันออกภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ นักฟิสิกส์ที่เงียบขรึมและไม่มีใครคิดว่าจะเป็นผู้นำ แต่กลับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำเยอรมนีมายาวนานที่สุด 16 ปี และกลายเป็นผู้หญิงที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก ในหนังสือ Freedom Memoirs 1954-2021 ที่เพิ่งออกในปี 2024 เมอร์เคลเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน 720 หน้าของความทรงจำที่ครอบคลุมชีวิตทั้งชีวิตของเธอ จากวัยเด็กภายใต้ระบอบที่ไม่มีเสรีภาพ ผ่านการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน สู่การนำประเทศผ่านวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 21 คืนนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า เสรีภาพคืออะไร เมื่อคุณเคยไม่มีมัน ความเป็นผู้นำที่แท้จริงคืออะไร เมื่อคุณไม่ใช่คนที่ดังที่สุดในห้อง และทำอย่างไรจึงจะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ทั้งโลกจะไม่เห็นด้วย เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะคุณกำลังจะได้เรียนรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากเสียงที่ดังที่สุด แต่มาจากความมั่นคงที่สงบนิ่ง ปี 1954 เมื่อ Angela Merkel เกิดในเมืองแฮมเบิร์ก เยอรมนีตะวันตก พ่อของเธอตัดสินใจทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่าบ้า เขาพาครอบครัวย้ายไปเยอรมนีตะวันออก เข้าสู่โซนคอมมิวนิสต์ ในขณะที่คนอื่นพยายามหนีออกมา เขากลับเดินเข้าไป แองเจล่าเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเทมพลิน ห่างจากเบอร์ลิน 80 กิโลเมตร ชีวิตของเธอถูกกำหนดด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น กำแพงของสิ่งที่พูดได้และพูดไม่ได้ ที่ไปได้และไปไม่ได้ ที่คิดได้และคิดไม่ได้ ในหนังสือเมอร์เคลเล่าว่า เธอเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าต้องระวังคำพูด ที่โรงเรียนคุณต้องพูดในสิ่งที่พรรคต้องการให้พูด แต่ที่บ้านคุณสามารถคิดอย่างอื่นได้ เธอเรียนรู้ที่จะมีสองชีวิต ชีวิตสาธารณะที่ปลอดภัย และชีวิตส่วนตัวที่แท้จริง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมอร์เคลไม่ได้เล่าเรื่องนี้ด้วยความขมขื่นแต่เล่าด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า เมื่อคุณไม่มีเสรีภาพ คุณจึงรู้ค่าของมันจริง ๆ เธอเขียนว่า เสรีภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรี มันไม่ใช่สิ่งธรรมดาที่จะมีมา มันเป็นสิ่งที่ต้องปกป้องทุกวัน เมอร์เคลหันไปหาวิทยาศาสตร์เป็นที่หลบภัย ฟิสิกส์เป็นโลกที่แน่นอน มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน ไม่มีการโกหก ไม่มีการเล่นการเมือง สมการคือสมการ ความจริงคือความจริง ในโลกที่ทุกอย่างถูกบิดเบือน วิทยาศาสตร์คือที่ที่เธอสามารถเป็นตัวเองได้ เธอศึกษาฟิสิกส์ควอนตัมที่ไลป์ซิก ได้ปริญญาเอก ทำงานในสถาบันวิจัยในเบอร์ลินตะวันออก ชีวิตของเธอเรียบง่าย คาดเดาได้ ปลอดภัย เธอไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำทางการเมือง เธอแค่อยากเป็นนักวิจัยที่ดี แต่แล้วปี 1989 มาถึง 9 พฤศจิกายน 1989 กำแพงเบอร์ลินล่มสลาย เมอร์เคลวัย 35 ปี ได้ยินข่าวในซาวน่า เธอรีบออกมา ข้ามชายแดนไปเยอรมนีตะวันตกเป็นครั้งแรกในชีวิต เดินไปตามถนน ไม่รู้จะทำอะไร แค่เดิน เพราะเธอทำได้แล้ว เมอร์เคลเล่าว่า นั่นคือคืนที่เธอเข้าใจความหมายของเสรีภาพอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่แนวคิดในหนังสือ แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของการเดินไปที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องขออนุญาต ไม่ต้องอธิบายใคร เธอเขียนว่าเสรีภาพไม่ใช่แค่การมีสิทธิ์ แต่คือความรู้สึกของการเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องกลัว และนั่นเป็นบทเรียนแรกที่เธอสอนเรา เสรีภาพไม่ใช่สิ่งธรรมดา มันเป็นของประทานที่มีราคา และเราทุกคนต้องปกป้องมัน คุณมีเสรีภาพอะไรบ้างในชีวิต เสรีภาพในการพูด ในการคิด ในการเลือก ในการเรียน ในการรัก คุณเอามันมาเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่า คุณใช้มันอย่างไร คุณปกป้องมันไหม เมอร์เคลสอนเราว่า เสรีภาพที่แท้จริง เริ่มจากการตระหนักรู้ว่าเรามีมัน และการตัดสินใจทุกวันว่าจะใช้มันอย่างไร ไม่ปล่อยให้ใครพรากไปจากเรา ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กร หรือแม้แต่ตัวเราเองที่จำกัดตัวเองด้วยความกลัว หลังจากกำแพงล่มสลาย เมอร์เคลเข้าสู่การเมืองโดยบังเอิญ เธอไม่ได้วางแผน ไม่ได้มีความทะเยอทะยาน เธอแค่รู้สึกว่าตอนนี้เสรีภาพมาแล้ว เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อมัน เธอเข้าร่วม Democratic Awakening พรรคการเมืองเล็กๆ ในเยอรมนีตะวันออก และด้วยความบังเอิญ ด้วยความที่เธอพูดภาษารัสเซียได้ เธอกลายเป็นโฆษกของพรรค
นี่คือจุดที่น่าสนใจ เมอร์เคิลไม่ใช่นักการเมืองแบบดั้งเดิม เธอไม่ได้มีเสน่ห์ ไม่ได้พูดเก่ง ไม่ได้มีบุคลิกที่ดึงดูดใจ เธอเงียบขรึม พูดน้อย คิดมาก แต่นั่นกลับกลายเป็นจุดแข็งของเธอ ในโลกการเมืองที่เต็มไปด้วยคนที่พูดเก่ง มั่นใจ ดัง เมอร์เคิลเป็นคนที่ฟัง เฮลมุต โคล นายรัฐมนตรีเยอรมนีตะวันตกในตอนนั้น เห็นเธอและรู้ว่าเธอต่างจากคนอื่น เขาดึงเธอเข้าสู่คริสเตียนเดโมแครติกยูเนียนพรรคใหญ่ ยกเธอเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสตรีและเยาวชน อายุเพียง 36 ปี คนอื่นมองว่าเมอร์เคิลเป็นแค่ตุ๊กตาของโคล หญิงสาวจากเยอรมนีตะวันออกที่ไม่มีพื้นฐานทางการเมือง คนที่โคลใช้เป็นสัญลักษณ์ของการรวมประเทศ แต่พวกเขาผิด เมอร์เคิลใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้ ฟัง สังเกต เธอไม่รีบร้อน ไม่พยายามโดดเด่น เธอแค่อยู่และเรียนรู้ เธอเขียนในหนังสือว่า ฉันไม่เคยรู้สึกว่าต้องเป็นคนดังที่สุดในห้อง ฉันแค่ต้องการเป็นคนที่เข้าใจปัญหาดีที่สุด นี่คือบทเรียนที่สอง ความเป็นผู้นำไม่ได้มาจากการพูดดัง แต่มาจากการฟังลึก ในปี 1998 พรรคของเมอร์เคิลแพ้เลือกตั้ง โคลาออก พรรคตกต่ำ แล้วเกิดวิกฤต โคและผู้นำอื่นๆ ถูกเปิดเผยว่ารับเงินผิดกฎหมาย พรรคอยู่ในภาวะวิกฤต และเมอร์เคิลทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเขียนบทความสาธารณะ เรียกร้องให้พรรคตัดกับโค คนที่เคยเป็นผู้อุปถัมภ์ของเธอ นี่คือความกล้าที่เงียบขรึม เธอไม่ได้ตะโกน ไม่ได้โจมตี เธอแค่พูดความจริงอย่างสงบ ด้วยเหตุผลที่ชัดเจน และพรรคเลือกเธอเป็นผู้นำ ปี 2005 เมอร์เคิลกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของเยอรมนีที่เป็นผู้หญิง และเป็นคนแรกที่มาจากเยอรมนีตะวันออก คนส่วนใหญ่คิดว่าเธอจะอยู่ไม่นาน พรรคร่วมรัฐบาลแข็งแกร่งกว่า เธอไม่มีประสบการณ์ เธอเงียบขรึมเกินไป แต่เมอร์เคิลพิสูจน์ให้เห็นว่า การเป็นผู้นำไม่ได้หมายความว่าต้องดังที่สุด แต่หมายความว่าต้องฟังดีที่สุด เธอมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ก่อนการประชุมสำคัญใด ๆ เธอจะอ่านรายงานทุกหน้า เตรียมตัวอย่างละเอียด แต่พอถึงห้องประชุม เธอไม่พูดก่อน เธอฟังก่อน เธอให้ทุกคนในห้องพูด แสดงความคิดเห็น โต้แย้ง และเธอจะนั่งฟัง จดบันทึก ถามคำถามที่ตรงประเด็น แล้วเมื่อทุกคนพูดจบ เธอจะสรุปสิ่งที่ได้ยิน วิเคราะห์ทางเลือก แล้วตัดสินใจ คนที่ทำงานกับเธอบอกว่าเมอร์เคิลมีความสามารถพิเศษในการจำรายละเอียด เธอจะจำทุกอย่างที่คุณพูด ทุกข้อโต้แย้ง ทุกข้อมูล และเมื่อเธอตัดสินใจ มันจะมาจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้ฟัง ไม่ใช่มาจากอารมณ์หรืออัตตา นี่คือ Silent Leadership ความเป็นผู้นำที่ไม่ต้องดัง แต่ต้องแน่น
ในโลกที่ทุกคนพยายามพูดให้ดัง เมอร์เคิลเลือกที่จะฟังให้ลึก ในโลกที่ทุกคนพยายามโดดเด่น เธอเลือกที่จะเข้าใจ และนั่นทำให้เธอนำเยอรมนีมาได้ 16 ปี ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ยุคสงครามโลก คุณเป็นผู้นำแบบไหน คุณฟังเพื่อเข้าใจ หรือฟังเพื่อโต้แย้ง คุณต้องการเป็นคนดังที่สุด หรือคนที่เข้าใจดีที่สุด เมอร์เคิลสอนเราว่า ความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีเสียงที่ดังที่สุด แต่มาจากการมีความเข้าใจที่ลึกที่สุด คุณไม่ต้องเป็น extrovert ถึงจะเป็นผู้นำ ไม่ต้องพูดเก่งถึงจะมีอิทธิพล คุณแค่ต้องฟังจริง ๆ คิดจริง ๆ แล้วตัดสินใจด้วยข้อมูลไม่ใช่อารมณ์หรืออัตตา 16 ปีที่เมอร์เคิลนำเยอรมนี เธอเผชิญกับวิกฤตมากมาย วิกฤตการเงินโลก 2008 วิกฤตหนี้ยุโรป วิกฤตพลังงานนิวเคลียร์หลังฟุกุชิมา การขึ้นของจีน การรุกรานของรัสเซียในยูเครน แต่วิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นตัวกำหนด legacy ของเธอ คือวิกฤตผู้ลี้ภัยปี 2015 ปี 2015 ผู้ลี้ภัยจากซีเรีย อัฟกานิสถาน อิรัก หลายแสนคน พยายามเข้ายุโรป พวกเขาจมน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ติดที่ชายแดน นอนบนถนน เยอรมนีตามกฎของสหภาพยุโรปไม่ต้องรับ ประเทศอื่นรับไม่ไหว กรีก อิตาลี ฮังการี ล้มละลาย นักการเมืองในเยอรมนีเองก็ไม่อยากรับ กลัวประชาชนไม่พอใจ กลัวเศรษฐกิจ กลัวความปลอดภัย แต่ 31 สิงหาคม 2015 เมอร์เคิลประกาศว่า เยอรมนีจะเปิดรับผู้ลี้ภัยทุกคนที่มาถึงไม่จำกัดจำนวน เธอพูดว่า Wir schaffen das เราทำได้ สามคำนี้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ในคืนเดียว เยอรมนีรับผู้ลี้ภัยเกือบ1 ล้านคนในปีนั้น มากกว่าประเทศอื่นในยุโรปรวมกัน ทั้งโลกตกตะลึง บางคนยกย่องว่าเธอคือ moral leader ของโลก บางคนโจมตีว่าเธอบ้า ทำลายเยอรมนี เปิดประตูให้อันตราย ในเยอรมนีเอง ประชาชนแบ่งขั้วพรรคขวาจัด AFD ขึ้นมาโจมตีเธอ แม้แต่คนในพรรคเธอเองก็ต่อต้าน เธอถูกวิจารณ์อย่างหนัก ได้รับภัยคุกคาม ความนิยมตกต่ำ แต่เมอร์เคิลไม่เปลี่ยนใจ เธอเขียนในหนังสือว่า ฉันรู้ว่ามันไม่ popular ฉันรู้ว่าฉันอาจเสียทุกอย่าง แต่ฉันรู้ว่ามันถูกต้อง เธออธิบายว่า เธอเติบโตมาในระบบที่ปิดชายแดน ระบบที่บอกว่าคนบางกลุ่มไม่มีค่า ระบบที่ไม่มีความเมตตา และเธอไม่อยากเห็นเยอรมนีกลับเป็นแบบนั้นอีก มากกว่านั้น เธอบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม นี่คือเรื่องของความเป็นมนุษย์ เมื่อมีคนจมน้ำตายหน้าชายฝั่งของคุณ คุณจะปล่อยให้เขาตายหรือช่วย เมื่อมีเด็กอายุ 5 ขวบนอนบนถนน คุณจะเดินผ่านไปหรือยื่นมือ เธอบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยเมื่อคนอื่นต้องการเรา เราจะเป็นใครกันแน่ นี่คือบทเรียนที่ 3 moral courage ความกล้าหาญทางศีลธรรม การทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะไม่ popular แม้คุณจะเสียทุกอย่าง เมอร์เคลรู้ว่า เธออาจแพ้เลือกตั้งครั้งต่อไป อาจถูกโค่นล้มจากพรรค อาจจบอาชีพการเมือง แต่เธอเลือก Legacy เหนือ Popularity เลือก Right เหนือ Easy และผลลัพธ์มันไม่ได้ง่ายเลย มีปัญหามากมาย การบูรณาการยาก อาชญากรรมเพิ่มขึ้นบ้าง ความขัดแย้งมีมาก แต่เยอรมนีไม่ล้ม เศรษฐกิจยังเติบโต ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่บูรณาการได้ บางคนกลายเป็นแพทย์ วิศวกร ผู้ประกอบการ และที่สำคัญกว่านั้น เยอรมนีแสดงให้โลกเห็นว่า คุณสามารถเลือกความเมตตาได้ แม้ในยามที่ทุกคนเลือกความกลัว นี่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเห็นด้วยกับการตัดสินใจของเมอร์เคล หลายคนยังคิดว่าเธอผิด และไม่เป็นไร การโต้แย้งเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ได้คือ ความเป็นผู้นำบางครั้งคือการยืนหยัดเพียงลำพัง การทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง แม้ทั้งโลกจะบอกว่าผิด คุณมี moral courage แค่ไหน เมื่อทุกคนในห้องคิดในทางหนึ่ง แต่คุณรู้ว่ามันผิด คุณจะพูดออกมาไหม เมื่อสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ popular คุณจะเลือกอะไร เมอร์เคลสอนเราว่า ความกล้าที่แท้จริงไม่ได้มาจากการไม่กลัว แต่มาจากกลัวแต่ยังคงทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ดี มันมาจากการตัดสินใจว่า บางสิ่งบางอย่างสำคัญกว่าความนิยม สำคัญกว่าอาชีพ สำคัญกว่าแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ครับ เราได้เดินทางผ่านชีวิต 67 ปีของ Angela Merkel แล้ว จากเด็กหญิงในเยอรมนีตะวันออกที่ไม่มีเสรีภาพ สู่ผู้หญิงที่นำประเทศผ่านวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ของศตวรรษ มาสรุป 3 บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้กัน บทเรียนที่ 1 เสรีภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรี เมอร์เคลสอนเราว่า เมื่อคุณเคยไม่มีเสรีภาพ คุณจึงรู้ค่าของมันจริง ๆ เสรีภาพในการพูด ในการคิด ในการเลือก ในการเป็นตัวตน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา มันเป็นของประทานที่มีคนต่อสู้ เสียสละ บางคนเสียชีวิตเพื่อมัน และเราทุกคนต้องปกป้องมันทุกวัน อย่าปล่อยให้ใครพรากเสรีภาพของคุณไป ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กร สังคม หรือแม้แต่ตัวคุณเอง ที่จำกัดตัวเองด้วยความกลัว บทเรียนที่ 2 ความเป็นผู้นำคือการฟังมากกว่าพูด ในโลกที่ทุกคนพยายามดัง เมอร์เคลเลือกที่จะเงียบและฟัง เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณไม่ต้องเป็น extrovert ถึงจะเป็นผู้นำ ไม่ต้องพูดเก่งถึงจะมีอิทธิพล Silent Leadership คือการฟังจริง ๆ เข้าใจจริง ๆ แล้วตัดสินใจด้วยข้อมูล ไม่ใช่อารมณ์หรืออัตตา คุณไม่ต้องเป็นคนดังที่สุดในห้อง คุณแค่ต้องเป็นคนที่เข้าใจดีที่สุด บทเรียนที่ 3 ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ popular Moral courage คือการยืนหยัดเพียงลำพังเมื่อทั้งโลกไม่เห็นด้วย มันคือการเลือก legacy เหนือ popularity เลือก right เหนือ easy บางครั้งการเป็นผู้นำคือการทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง แม้คุณจะเสียทุกอย่าง เพราะบางสิ่งบางอย่างสำคัญกว่าความนิยม สำคัญกว่าอาชีพ สำคัญกว่าแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ครับ เราได้เดินทางผ่านชีวิต 67 ปีของ Angela Merkel แล้ว จากเด็กหญิงในเยอรมนีตะวันออกที่ไม่มีเสรีภาพ สู่ผู้หญิงที่นำประเทศผ่านวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษ มาสรุป 3 บทเรียนสำคัญที่เราได้เรียนรู้กัน บทเรียนที่ 1 เสรีภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรี เมอร์เคลสอนเราว่า เมื่อคุณเคยไม่มีเสรีภาพ คุณจึงรู้ค่าของมันจริง ๆ เสรีภาพในการพูด ในการคิด ในการเลือก ในการเป็นตัวตน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา มันเป็นของประทานที่มีคนต่อสู้ เสียสละ บางคนเสียชีวิตเพื่อมัน และเราทุกคนต้องปกป้องมันทุกวัน อย่าปล่อยให้ใครพรากเสรีภาพของคุณไป ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กร สังคม หรือแม้แต่ตัวคุณเองที่จำกัดตัวเองด้วยความกลัว บทเรียนที่ 3 ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ popular Moral courage คือการยืนหยัดเพียงลำพังเมื่อทั้งโลกไม่เห็นด้วย มันคือการเลือก legacy เหนือ popularity เลือก right เหนือ easy บางครั้งการเป็นผู้นำคือการทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง แม้คุณจะเสียทุกอย่าง เพราะบางสิ่งบางอย่างสำคัญกว่าความนิยม สำคัญกว่าอาชีพ สำคัญกว่าแม้แต่ชีวิตส่วนตัว แล้วคุณจะเอาบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร Action ที่ 1 Freedom Audit วันนี้ก่อนนอนใช้เวลา 15 นาที เขียนลงกระดาษว่าคุณมีเสรีภาพอะไรบ้างในชีวิต เสรีภาพในการเลือกงาน เลือกคู่ครอง เลือกความเชื่อ เลือกที่จะพูดในสิ่งที่คิด แล้วถามตัวเองว่า คุณใช้เสรีภาพเหล่านี้อย่างไร คุณเอามาเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่า มีเสรีภาพไหนที่คุณกำลังเสียไปทีละนิด โดยไม่รู้ตัว เพราะคุณยอมให้คนอื่นกำหนดชีวิตคุณ หรือเพราะคุณกลัวที่จะใช้มัน Action ที่ 2 Practice Deep Listening ในทุกการสนทนาในสัปดาห์นี้ ลองฝึกฟังแบบเมอร์เคล ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้ง อย่าขัดจังหวะ อย่าคิดล่วงหน้าว่าจะตอบอะไร แค่ฟัง ฟังจนจบ แล้วถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจให้ลึกขึ้น คุณจะพบว่าคุณเรียนรู้มากขึ้น เข้าใจคนอื่นดีขึ้น และตัดสินใจได้ดีขึ้น เพราะมาจากข้อมูลไม่ใช่สมมุติฐาน Action ที่ 3 One Unpopular Right Choice ภายใน 7 วันข้างหน้า ทำสิ่งหนึ่งที่คุณรู้ว่ามันถูกต้อง แม้มันจะไม่ popular บอกความจริงที่ยากที่จะพูด ยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้คนอื่นจะไม่เห็นด้วย ช่วยคนที่คนอื่นไม่อยากช่วย เลือก right แทนที่จะเลือก easy มันอาจจะไม่ใหญ่โต อาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของ moral courage ขอบคุณที่ติดตามอ่านโลกก่อนนอนพอดแคสต์ครับ
ถ้าคืนนี้คุณได้เรียนรู้ว่า เสรีภาพมีค่ามากแค่ไหน ความเป็นผู้นำที่แท้จริงคืออะไร และความกล้าทางศีลธรรมเริ่มต้นอย่างไร อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาถอดรหัสปัญญาจากหนังสือดีๆ ด้วยกันอีกนะครับ แล้วคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองถามตัวเองว่า เสรีภาพอะไรในชีวิตคุณที่คุณกำลังเสียไปทีละนิด โดยไม่รู้ตัว และพรุ่งนี้คุณจะเริ่มปกป้องมันได้อย่างไร ราตรีสวัสดิ์ครับ
You've been listening to Read the World at Bedtime. Subscribe now and join us again in the next episode. Good night.